ปลูกบัวหิมะของเรานะครับ ปลูกบนดอยนะฮะ ดอยอ่างขาง บ้านนอแลนะฮะดูนี่ครับ นี่แหละปลูกง่ายๆ โยนเข้าไปเลย นี่นะครับ
ซูมมาซูมพ่อลูก
นี่เนี่ยแค่เนี้ยครับ เนี่ย เนี่ย
ต้องถามมันกะปลูกแล้วกี่เดือนกว่าจะงอกมาจ้ะ
อ่า กี่เดือนงอกครับ
ถามเยี่ยน
สองเดือนไง
เดือนก็
อ่าสองเดือนงอกนะครับ นี่เดี๋ยวผม ดูดูดูวิว โอ้ลมเย็นมาก นี่นะฮะ ถ้าฝนตกสามสี่วันก็ออกละ เชื้อพันธุ์บัวหิมะ เนี่ยดินแข็งๆก็ออกครับเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะ นี่ครับ เนี่ย เชื้อพันธุ์บัวหิมะ ปลูกกันง่ายๆแบบนี้เลยครับ คือเชื้อบัวหิมะนะครับ
ยกอาต
นี่นะครับ ที่เอาปลูกนะครับ ของแท้แน่นอน ยายรับประกัน
ใหญ่
นะยายเนาะ very good อ่าเนี่ย
นี่เป็นคนสวนครับ
ถ้าหัวน้อยเขาก็ใส่ไปสองหัวอีนะครับ ถ้าหัวใหญ่ๆก็อันเดียวพอละถ้าหัวใหญ่ๆนี่ก็แบ่งไปนะครับ อยู่บนดอยนี่ก็อากาศดีนะเย็นอยู่ ม่วน
คนใส่นี่ม่วนคนพูดนี่กะ หลังนี่มันจะขาดละ
มันใส่พวก บกมันลุก
เนี่ยมันเราบอกจะหนัก ขนาดตอนนี้ว่าสองเรา
เชื้อบัวหิมะของเรานะครับนี่จะอยู่แบบนี้ นี่นี่ครับ ของแท้แน่นอน
นี่
นี่ นี่หัวมันมันแก่ไปละ
โอ้ยเมิน
นี่นะนี่หัวบัวหิมะอันนี้จะเป็นเชื้อพันธุ์มันนะอันนี้เป็นต้นมัน
ขอไว้
เป็นลำต้น
ขอไว้เป็นหน่อมันเนี่ย
อ่าหน่อพันธุ์นะครับเนี่ยของแท้แน่นอนสดจากดอยอ่างขางนะครับ
ครบงี้นะครบงี้นะ
เนี่ย ของแท้เลยนะครับ นี่คือต้นนะครับต้นที่เหี่ยวไปละ ใครที่ซื้อไปปลูกปีนี้ปีหน้าก็ใช้เชื้อพันธุ์เก่าได้เลยนะครับนี่ผมพูดให้ดูกันสดๆจ๊ะๆเลย นี่ครับ ใช้ตัวนี้เลยปลูกต่อได้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะนี่นะครับ มั่นใจครับร้านผมได้เลย บัวหิมะแท้สดจากดอยอ่างขาง